และนี่คือแผนผังกระบวนการจัดเตรียมวัตถุดิบ ของขั้นตอนทั้งหมด ซึ่งเราจะได้อธิบายเพียงบางขั้นตอนที่สำคัญ สำหรับกระบวนการรับ Forecast ซึ่งจะได้รับจากลูกค้า เพื่อนำมาจัดเตรียมวัตถุดิบ เพราะ Lead Time ของวัตถุดิบแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เช่น ผ้า ส่วนมากจะสั่งจากซัพพลายเออร์ต่างประเทศ และจะใช้ระยะเวลาการผลิต รวมเดินทางประมาณ 45 วัน ซึ่งจะมีการกำหนดความต้องการไว้แล้ว ส่วนวัตถุดิบภายในประเทศจะสั่งซื้อตามออเดอร์ เพราะมีระยะเวลาในการผลิตที่น้อย หลังจากเมื่อได้รับออเดอร์แล้ว ก็จะมีการวางแผนเพื่อจัดทำจัดเตรียมวัตถุดิบและการสั่งซื้อ ต่อจากนั้นจะมีการคำนวณการสั่งซื้อโดยโปรแกรม ERP และ MRP เป็นเครื่องมือในการสั่งซื้อควบคู่กัน และจัดทำ PR สำหรับการสั่งซื้อวัตถุดิบเพื่อเปิด PO ไปยังซัพพลายเออร์ หลังจากนั้นดำเนินการการรับวัตถุดิบเข้าไปยังสต็อก ซึ่งจะมีการกำหนดความต้องการไว้แล้ว และทำการตรวจสอบคุณภาพด้วย หลังจากนั้นจะมีการวางแผนการผลิต โดยนำออเดอร์มาคำนวณระยะเวลาการผลิต ชั่วโมงวันที่ที่ต้องการวัตถุดิบ ลายอะไรที่ผลิต วันที่สินค้าเสร็จ โดยจะใช้ Weekly Plan เป็นแผนหลักในการทำงานของหน่วยงานถัดไป หน่วย Die Cut and Supporting จะใช้ Weekly Plan นำไปวางแผนการตัดและจัดส่งวัตถุดิบ
กระบวนการเริ่มต้นของกำบังมีดังนี้ 1. เริ่มจากการจัดทำการ์ดกำบัง โดยระบุรายการวัตถุดิบว่ามีอะไรมั่ง ซึ่งจะมีรายละเอียดของวัตถุดิบซึ่งจะต้องมีการจัดทำกำบังการ์ด ดังรูปภาพ ที่เก็บกำบังการ์ดของแต่ละรุ่นงาน โดยจะนำใบกำบังการ์ดมาสอดไว้ตามช่อง เพื่อความสะดวกกับการใช้งาน มาตรฐานของรอบการส่งกำบังและแผนการส่งสำหรับจัดส่งเข้าไปยังไลน์ผลิต ซึ่งจะ บอกกรอบของการส่งของแต่ละวัน เพื่อให้มีมาตรฐานในการส่งและทราบถึงเวลาที่จัดส่ง การคัดแยกชิ้นงานใส่ตะกร้า ตามจำนวนที่กำหนดให้ครบเซตเพื่อลงตะกร้ากำบัง งานพร้อมที่ได้จัดเก็บ เพื่อเตรียมส่งให้กับทาง production เริ่มทำการผลิตให้ทันกับวันที่สินค้าและต้องส่งไปยังลูกค้า และมีการตรวจสอบคุณภาพหลังจากนั้นก็นำสินค้าทำการแพ็คลงกล่องเพื่อรอโหลดลงตู้คอนเทนเนอร์และส่งไปยังถึงมือลูกค้า